วันนี้นะครับเมื่อช่วงเย็นนะครับครูทีปขับรถไปส่งนักเรียนนะครับ ขากลับนะครับได้ของดีมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันอะไร นี่ครับ ของดีนะ สุดยอดของเหยื่อตกปลานะครับ มะขวิดนะครับ เนื้อมะขวิด เดี๋ยว ครูทีปจะเอาเนื้อเนี่ย นะครับ มาขูดขูดใส่ถังนะครับ แล้วก็หมัก หมักกับน้ำน้ำหมักลูกยอนะครับเอาน้ำหมักลูกยอเนี่ยผสมหมักกับเนื้อมะขวิดนะครับ สอง อย่างต่ำหนึ่งเดือนนะครับ แล้วเอามาผสมหัวอาหาร หมักกับหัวอาหารนะครับ ก่อนตกนะครับ สูตรนี้สุดยอดครับ สูตรเด็ดครูทีปฟิชชิ่งเลยนะครับ สูตรนี้ปลาเก็ตนะครับถ้ามีตัวนะครับ มีฝูงก็หมดฝูงนะครับ แน่นอนครับ ต้องขอบคุณผู้ปกครองนักเรียนด้วยนะครับ ที่หาให้ลูกมะขวิดมานะครับ มีเยอะนะครับ แต่ยังไม่ร่วงนี้เก็บเฉพาะที่ร่วงๆมานะครับ เดี๋ยวถ้ามีร่วงอีกก็ เดี๋ยวไปเก็บใหม่นะครับ มีเยอะนะครับ เนี่ยโอ้โหหามานานนะฮะ สุดยอดเลยนะครับ เหยื่อสูตรนี้นะฮะ เดี๋ยวจะ ทำคลิปให้ชมกันนะครับว่า ทำยังไงนะครับ หมักแบบไหนนะครับ กับ เนื้อมะขวิดนะฮะ